คุณรู้จักโรงเรียนบ้านวังโป่งดีหรือยังคะ เราจะขอนำทุกท่านให้รู้จักกับโรงเรียนบ้านวังโป่งพัฒนาค่ะ
โรงเรียนบ้านวังโป่งพัฒนา เราจะสร้างเด็กดีเด็กเก่งสู่สังคม เราจะขอนำทุกท่านให้รู้จักกับโรงเรียนบ้านวังโป่งพัฒนา โรงเรียนบ้านวังโป่งพัฒนา ที่ตั้ง เลขที่ เก้าสิบ หมู่ สิบสอง ตำบลโค้งไผ่ อำเภอขานุวรักษบุรี จังหวัดกำแพงเพชร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขต สอง โรงเรียนบ้านวังโป่งพัฒนา มีเขตพื้นที่บริการ สอง หมู่บ้านได้แก่ หมู่ เก้า บ้านวังน้ำพุ และหมู่ สิบสอง บ้านวังโป่งพัฒนา โรงเรียนเรามีพื้นที่ทั้งหมด สามสิบเจ็ด ไร่ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับประถมศึกษาปีที่ หก ภายใต้คติธรรมที่ว่า สุสิกขิตา อติจริยา เรียนดีมีมารยาทงาม ส่งเสริมให้นักเรียนมีอัตลักษณ์ ยิ้มง่ายไหว้สวยวินัยดีมีจิตอาสา โรงเรียนบ้านวังโป่งพัฒนา ใช้ตราสพฐ อักษรย่อวป โรงเรียนมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งสิ้นจำนวน แปด คน จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น เจ็ดสิบเอ็ด คน มีการบริหารจัดการศึกษาภายใต้วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านวังโป่งพัฒนาเป็นสถานศึกษาปลอดภัยใส่ใจสิ่งแวดล้อม บริหารตามหลักธรรมาภิบาลมุ่งพัฒนาสังคมแห่งการเรียนรู้ คุณภาพผู้เรียนคุณธรรมจริยธรรม ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนบ้านวังโป่งพัฒนา มีพันธกิจและเป้าหมายอย่างชัดเจน ในการขับเคลื่อนบริหารการศึกษาของโรงเรียน ทั้งด้านคุณภาพผู้เรียน ด้านการบริหารและการจัดการ ด้านการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้บรรลุตามเป้าหมายที่กำหนด ภายใต้การบริหารจัดการศึกษา โดยนางสาวพรทิพย์ชัยโยธาผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังโป่งพัฒนา โดยโรงเรียนมีรูปแบบการบริหารจัดการศึกษา คือ เอส ที บี จี เอส ดับเบิลยู พี พี Model หากพูดถึงห้องเรียนที่เป็นการเสริมสร้างนักเรียน การเรียนมีการใช้สื่อจัดการเรียนการสอน ที่มีความทันสมัยและเอื้อต่อการเรียนรู้ของนักเรียน โรงเรียนของเรามีการจัดการศึกษาด้วยหลักสูตรที่หลากหลาย ดังนี้ ระดับปฐมวัยของโรงเรียนบ้านวังโป่งพัฒนา จัดการพัฒนาเด็กอายุ สี่ถึงหก ปี บนพื้นฐานการอบรมเลี้ยงดูและส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ ที่สอดคล้องกับพัฒนาการทางสมองของเด็กแต่ละคน ให้เต็มตามศักยภาพผ่านการเล่นการเรียน มีทักษะในการดำรงชีวิตประจำวันตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้บริบทสังคมและวัฒนธรรมที่เด็กอาศัยอยู่ ด้วยความรักความเอื้ออาทร และความเข้าใจของทุกคนเพื่อสร้างรากฐาน คุณภาพชีวิต และมีพัฒนาการทั้งด้านร่างกายอารมณ์จิตใจสังคมและสติปัญญา พร้อมทั้งวัดความรู้ในระดับต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการสอบวัดการอ่านการเขียน อาร์ ที ป หนึ่ง การสอบ เอ็น ที ของป สาม และการสอบ โอ เน็ต ของป หก โรงเรียนที่ดีย่อมมีแหล่งเรียนรู้ที่ตอบโจทย์ โรงเรียนของเรามีห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัย มีความพร้อมทางด้านเทคโนโลยีจัดการเรียนการสอน coding เพื่อส่งเสริมสมรรถนะและทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ห้องสมุดของเราที่เป็นมากกว่าห้องสมุดมีมุมกิจกรรมและสื่อที่หลากหลายไม่น่าเบื่อ มีแปลงสาธิตเกษตร เศรษฐกิจพอเพียงของเรามีไว้ส่งเสริมการสร้างงานและอาชีพให้กับนักเรียนทุกคน
และนี่คือผลผลิตของพวกเรา
และไปสนุกกับโลกกีฬาซึ่งมีอุปกรณ์กีฬาที่หลากหลายให้นักเรียนได้ฝึกทักษะตามความถนัดและความสนใจของตนเอง และที่ว่ามาทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าขาดท่านเหล่านี้ นางสาวพรทิพย์ชัยโยธาผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังโป่งพัฒนา กลุ่มงานบริหารวิชาการ นางสาวจิตราพรคุ้มเนน กลุ่มงานบริหารงานบุคคล นางสาวพรวิภาวรรณมัธยา กลุ่มงานบริหารงานทั่วไป นางสาวนครินทร์กระสานคีรี กลุ่มงานบริหารงานงบประมาณ นางปนัดดายุทธอาสา โรงเรียนบ้านวังโป่งพัฒนาเป็นโรงเรียนดีมีคุณภาพ เห็นผลงานเป็นที่ประจักษ์ที่ผ่านมาแล้วนั้น ได้แก่ รางวัลนักเรียนพระราชทานโรงเรียนวิถีพุทธ และรางวัลสวดมนต์หมู่สรพัญญะประเภทหญิงระดับประถมระดับประเทศ โรงเรียนบ้านวังโป่งพัฒนา ได้ประเมินผลการใช้หลักสูตรและปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา เพื่อนำไปใช้ประโยชน์และเป็นกรอบในการวางแผนและพัฒนาหลักสูตรของสถานศึกษา และจัดการเรียนการสอนโดยมีเป้าหมายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ให้มีกระบวนการนำหลักสูตรไปสู่การปฏิบัติ โดยมีการกำหนดวิสัยทัศน์จุดหมายสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน คุณลักษณะอันพึงประสงค์ มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด โครงสร้างเวลาเรียน ตลอดจนเกณฑ์การวัดประเมินผล ให้มีความสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ เปิดโอกาสให้โรงเรียนสามารถกำหนดทิศทางในการจัดทำหลักสูตรการเรียนการสอน ในแต่ละระดับตามความพร้อมและจุดเน้น โดยมีกรอบแกนกลางเป็นแนวทางที่ชัดเจนเพื่อตอบสนองนโยบายไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ มีความพร้อมในการก้าวสู่สังคมคุณภาพ มีความรู้อย่างแท้จริง และมีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด การปรับปรุงหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียนบ้านวังโป่งพัฒนานี้ ได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษา ความร่วมมือจากชุมชนครอบครัวและบุคคลต้องร่วมรับผิดชอบ โดยร่วมกันทำงานอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ในการวางแผน ดำเนินการส่งเสริมสนับสนุน ตรวจสอบตลอดจนปรับปรุงแก้ไข เพื่อพัฒนาเยาวชนของชาติ ไปสู่คุณภาพตามมาตรฐานการเรียนรู้ที่กำหนดไว้ จากรูปแบบการบริหารจัดการศึกษา รูปแบบการปฏิบัติงานของโรงเรียนบ้านวังโป่งพัฒนา และการเรียนการสอนที่หลากหลาย เราจึงมั่นใจว่าโรงเรียนแห่งนี้คือสถานศึกษา ที่มีกระบวนการจัดการเรียนรู้และหล่อหลอมลูกๆบ้านวังโป่งพัฒนา ให้เติบโตอย่างงามสง่า งามกายงามวาจา งามจิตใจงามศีลธรรมจรรยา และงามปัญญา ดังคำกล่าวที่ว่าลูกน้ำเงินเหลือง งามสง่าทุกกาลเวลา